เดินไปข้างหน้าสามครั้งแล้วก็เตะค่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ทำอย่างผ่อนคลายยืดหยุ่นนะคะ ก้าวข้างหลังค่ะ จำนวนครั้งนะคะไม่ไม่ต้องจำกัดนะคะกี่ครั้งนะคะ ทำสบายๆค่ะ เราจะเน้นความผ่อนคลายแล้วก็สบายๆนะคะ สายเอวสายแขน อย่าลืมนะคะคนเราจะใช้แขนเยอะนะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะคะตรงคอบ่าไหล่นี้จะต้องอาจจะปวดเมื่อยตึงนะคะเราพยายามจะ ผ่อนคลาย โยกเอวโยกไหล่ โยกแขนโยกขา เข่าสะโพกนะคะทุกส่วนของร่างกายทีเดียว ยกขึ้นยกลงค่ะ ทำอย่างอ่อนโยนค่ะ อ่อนโยนกับร่างกายของเรานะคะ เน้นความผ่อนคลายค่ะ เราเน้นความผ่อนคลายนะคะ ลงเท่าไหนก็เท่านั้นนะคะ ทำช้าๆเบาๆค่ะ ทำได้แค่นี้ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องว่าถ้าเกิดว่ายังทำไม่สม่ำเสมอนะคะ ยังไม่ยืดหยุ่นก็ทำเท่าที่ทำได้แค่นี้นะคะ ตรงนี้เป็นการออกกำลังกายตรงสะบักนะคะ แล้วก็ ช่วงเอวค่ะ สายเอว ทุกส่วนของร่างกายเรานะคะ เชื่อมโยงหากัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ความสำคัญกับทุกๆจุด แล้วก็เคลื่อนไหวทุกจุดนั้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่เราเน้นในเรื่องของการทำแบบผ่อนคลายค่ะ โยกเอวโยกเข่า ข้อเท้า